ภาษาวิทย์วันละคำ วันนี้เสนอคำว่า Galaxy Galaxy หรือดาราจักร คือที่รวมของดวงดาวต่างๆ ประกอบไปด้วยดาวเคราะห์และดาวฤกษ์จำนวนมากมายมหาศาล และยังมีกระจุกดาวก๊าซและฝุ่นต่างๆ ที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในจักรวาล โดยอาศัยแรงดึงดูดของกันและกัน ทำให้เกิดแรงโคจรไปเรื่อยๆ แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่โตมหาศาล จึงทำให้ไม่สามารถเห็นการหมุนคว้างของกาแล็กซี่ต่างๆได้ แม้จะส่องด้วยกล้องดูดาวก็ตาม เราจึงเห็นกลุ่มดาวต่างๆอยู่ชิดกัน จนเป็นเพียงกลุ่มก๊าซที่กำลังหมุนเข้าสู่ศูนย์กลาง เป็นรูปคล้ายกับกงจักร ด้วยเหตุนี้เองในภาษาไทย จึงเรียกกาแล็กซี่ว่าดาราจักร นักดาราศาสตร์จำแนกกาแล็กซี่ออกเป็นสี่ชนิด คือกาแล็กซี่รูปวงรี กาแล็กซี่รูปก้นหอย กาแล็กซี่รูปกังหัน และกาแล็กซี่ไร้รูปแบบ